ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมต้อง CookieLand Shop บริการเติมเพชร FreeFire และเกมอื่นๆอีกมากมาย มีทั้งแบบ ยู ไอ ดี และ ไอ ดี Password เติมเร็ว เติมไว ปลอดภัยต้องเพจ CookieLand Shop หรือ Line ไอ ดี CookieLand มีแอดนำหน้าด้วยนะครับ
โอเคครับผมก็สวัสดีคุณทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับผม Roleplay Gaming อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาหาคนเข้า clan นะครับผมตอนนี้ก็มีคนอยู่ใน clan สามสิบกว่าคนแล้วนะครับผม เป้าหมายของผมนะครับผมก็คือ clan level หกนะมันจะได้ท่าปักธงนะครับผมดูตรงไหนวะเนี่ย เอ่อตรงนี้นะครับผม นี่เลย เป้าหมายของเราคือท่าปักธงนะใครที่อยากได้ท่าปักธงก็มาช่วยกันปั่นทัวร์นาเมนต์นะครับผม หรือว่าอยากเข้าเฉยก็ได้นะเป็น เอฟ ซี พี่อย่างเงี้ยอยากเข้าก็ได้นะครับผมรายละเอียดตามนี้เลยนะครับผมหนึ่งนะครับผมต้องเล่นเกม FreeFire เป็นเกมหลักนะครับผม สองนะครับผมต้องมีเวลาเล่นทุกวันนะครับผมวันละกี่เกมไม่กำหนดนะครับผมแต่ต้องเข้ามาเล่นทุกวันนะครับผม สองนะครับผม ต้องเล่นกับคนใน clan ทุกวันวันละกี่เกมไม่กำหนดเหมือนกันนะ สามเลยนะครับผมตอนนี้พี่ไม่เปิดรับ test นะถ้าใครคิวเดสถึงเข้าได้เลยนะครับผมมาดูกันว่า คิวเดสเท่าไหร่ถึงจะเข้ากันได้นะครับผม คิวเดสผู้หญิงนะครับผมดูตรงนี้นะ ตรงนี้เลยนะครับผมนี่นี่ตรงนี้นะครับผม คิวเดสผู้หญิง ถ้าคิวเดส สองจุดศูนย์ศูนย์ ผ่านเลยนะครับผมเข้าได้เลยรับง่ายๆเลยนะครับผมผู้ชายนะครับผม สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับผมผู้หญิง สองจุดศูนย์ศูนย์ ผู้ชาย สามจุดศูนย์ศูนย์ นะครับผมรับง่ายจัดเลยก็คือแบบ ทุกคนต้องฆ่าให้มันถึงเกมละสามคิวอะทุกเกมอะแค่นั้นแหละ ขอเป็นจำนวนการเล่นนะครับผม ยี่สิบเกมขึ้นไปนะครับผมถ้า คิว ดี เอส สามจุดศูนย์ศูนย์ หรือว่า สองจุดศูนย์ศูนย์ เข้าได้เลยนะครับผม ส่วนใครที่อยากเข้านะครับผมให้ทักเฟซส่วนตัวพี่มานะเฟซนี้เลยเดี๋ยวพี่จะขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับผม ทักมาแล้วก็ส่ง คิว ดี เอส มาได้เลยนะครับผม คิว ดี เอส ก็คือตรงนี้แหละที่พี่ให้ดูนะครับผม แล้วก็ต้องเป็นผู้ติดตามในช่องพี่นะครับผมถ้าไม่ติดตามพี่ไม่ให้เข้านะครับผม <laughs> เหลี่ยมจัดอะ แล้วก็เราก็มีแชทกลุ่มให้พูดคุยกันนะครับผมแต่แชทกลุ่มเงียบมากเลย นึกว่าป่าช้าใครที่ชวนคุยเก่งๆชวนเล่นเกมเก่งๆนะครับผมก็เข้ามาได้เลยนะ ส่งสกอร์มาเลย รอทุกคนอยู่นะครับผม มาเป็นครอบครัวเดียวกัน เออชื่อเขียนชื่อว่า GODROLEPLAY นะครับผมพี่เปลี่ยนละ GODROLEPLAY สาขาเดียวเท่านั้นนะครับผมไม่มีสาขาสองสาขาสามนะ ส่วนต้องเปลี่ยนชื่อไหมนะครับผมก็คือตอนนี้ยังไม่ต้องเปลี่ยนนะครับผมดูคนในแคนพี่ยังไม่มีใครเปลี่ยนเลยนะ แต่อนาคตก็คือแบบไม่แน่นะผมน่าจะให้เปลี่ยนนะอนาคตอ่ะไม่รู้ว่าตอนไหนนะผมถ้าเข้ามาแล้วเดี๋ยวพี่จะชี้แจงอีกครั้งหนึ่งนะครับผม โอเคตามนี้เลยถ้าใครอยากเข้าก็ทักมาได้เลยนะครับผมรออยู่นะครับผมมาเป็นครอบครัวเดียวกัน มาเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายเออฝากช่อง TikTok ด้วยนะครับผมช่องนี้เลย เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดูช่องนี้เลยช่องนี้เลย พิมพ์ไว้ว่า แอท โรเพ อี อี นะครับผม ไปละ